ตัดเวียงลงไว้ฮะ ฝั่งนี้ครับผมมะเขือเทศสแมชครับผมเข้ามาเหยียบใส่ด้วยลูกแมงมุมฮะ มีดลอยเน็ตกันไว้ต่อฮะ การครับผมอีบิตันวิ่งเข้าไปสโลใส่ด้านสเนคิงและสเนคิงตายครับเฟิร์สบัตฮะ ไอชาร์ดบทกันไว้ครับผมแล้วก็แท็กทีมตีเข้าไปฮีลิ่งวอร์ดวางอยู่ครับเปีย ไม่รอดฮะ 2-0ครับ EG เข้มเลยครับ6 นาทีฮะ ไม่ได้ขึ้นไปสุดครับผมนึกว่า เขาไม่อยู่นะอาจจะเป็นเทเลคเนซิสยกมาครับแล้วมีไฟไฟมาครับผม มีสโนว์บอลหรือเปล่าเป็นมีกลาโซจับครับเพื่อที่จะฆ่ายังไงต่อคริสครับผมทำการสโนว์บอลฮะ ดีเอ็มเอ็นก็ล่าครับผมสโนว์บอลไปครับ รอออกมาแล้วก็เหยียบไฟตายฮะ ฝั่งด้านนี้เบนฟูรี่ปั่นเข้าไป3ไอครับ3ไอโดนเข้าแล้ว เรียบยับไอผ่านเปิดมาเย้าต่อครับเต็มข้อผม3ไอตายฮะ ไม่รอด ไปคลิย้ำมาต่ออีกทีผมใส่เต็มที่สเนคิงครับ
Bottom tower is
มาด้านสเนคิงโดนคลิอีกรอบผมอาริซี่คลิบ่อยเหลือเกินและอาริซี่ขอตีอีกทีเรียบร้อยฮะ ไอผ่านอยู่ด้วยพีพีดีไฟเบรกนอกไปต่อที่อาริซี่อาริซี่รอกดเบลอแล้วก็ลิงปิงถอยออกไปฮะ ไฟตามอยู่ครับ DMN แต่อาริซี่ครับผมมีอาเคลูครับปิงได้อีกแล้วรอบครับผมตามแล้วครับอีเทอร์คาดกันไว้ไปติดนั่นคลิปป่าดิสซิปลินอัดลงกลางตัวลิสแนนย้ำต่อแอสซอเซเปิดไปไอผ่านครับผมโดนเข้าไปที่อาร์เบสโนบอลและไอชาครับผมไฟหมดครับตัวนี้เป็นกงขังครับมาแบบนิ่มๆครับและนี่เบรกต้องย้ำต่อเซนอาร์เบครับเฟียครับไม่มีมานาที่จะทำการออมิสแลนด์ครับผมก็ยังไว้ก่อนถอยกลับไปฮะ บนนี้ ลาครับผม แอสซอลิสแนนเปิดไปเกียร์ลูกมุมตลอดครับอาร์เบบอกว่าอิ่มอร่อยฮะ แต่มีเฟรมเบรกมาผมจะเข้าไปเฟรมิงลาโซ่แต่ไม่ได้ครับมีดลอยเด่นไว้ใส่เด่นคลิปผมที่ก๊อปปี้มาสเนคิงพานั่นคลิปเลยแล้วกันผมไอผ่านลงย้ำต่อเรียบร้อยคิลลิสปีครับ คอมโบเฟมิงลาโซ่แล้วก็ไอผ่านนี่ดีจริงๆครับผมลงย้ำต่อสามไอ ไล่มอนวิดีโอทำมิ่งครับผม พยายามโปรเทคครับอาร์ดิซี่โดนไล่บทต่อปอบมันตีลงไปแต่อาร์ดิซี่ก็ไม่ไหวดีครับพยายามจะช่วยอาร์ดิซี่ครับสามไอ อันตีแบบไม่เข้าเลยผมเพราะมานาปูปั้นมาก็ไม่เต็มเท่าไหร่ครับตอนนี้ก๊อปปี้ไปผมเป็นด้านโดของฝั่งเซนที่อีคลิปครับ ลงย้ำหรือเปล่าเอ่ยครับมานาไม่พอครับสเนคิงฝั่งนี้ครับผมไปเจอไอ้ผ่ายแล้วต่อเป็นบุรีปั่นจีแบบเดิมครับสามไอโดนเข้าเต็มดอกเรียบร้อยผมแล้วคลิปก็ตายครับดาวเนตี้ครับของหน้า DMN DNM ครับผมใส่เตะก็แบทไรเดอร์ครับ ไวไฟครับเผาย้ำต่อย คี
Radiant's middle tower has fallen.
ด้านนี้ก็ drop มาเป็นรอยัลเจอรี่ครับกินไปเลยครับอาเบด ฝั่งนี้ผมโผล่ตัวมานิดนึงครับอาร์ซอลเปิดพันกันไป ก็ไปสกิลยังมันมาผมเป็นอาร์ซอลเหมือนกันแล้วนี้ครับ PPD ตายผมก็มาครับโอ่งวางใจลงต่อไล่กัดไปใส่นั่นอาเบดอาเบดปาดลูกไปมุมหายหมดครับไฟยไฟเผาต่อยทีอาเบดครับผมหมดแล้วดิซิบิเลตเหลือแค่รีสแนนแต่คริสก็ตายไปฮะ เฟมิงและโซคูดาวมาครับผมสามไอถอยไปนู่นครับอีเทอร์ขั้นไว้ครับอาเบด พยายามสเปซครับผมให้ด้านโอของ PA ได้ฟาร์มครับกำลังจะเป็นแบทเทิลฟูรี่ฮะ ผมล้อมมาใส่กัน DNM ครับ ไฟไฟคูดาวผมแล้วนี้ก็ไล่คอนวิดีโอไปครับทันหรือไม่ฮะ ทันอยู่ด้วยครับผมวอร์พันต่อยเข้าไปแล้วละลายครับ DNM ด้านนี้ครับผมเฟดโบชีครับสโนว์บอล อันนั่น DMN ครับวอร์พันจะต่อยครับผมแต่โดนจับยกกลางอากาศแล้วไปต่อยทั้งด้านโนของเมเลครีมครับ ไม่รู้จะต่อยใครจะต่อยไปก่อนนะ
And here's a fortification from Radiant. Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
เอาตีผมทางฝั่งโรชาครับ
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
และนี่ก็ผมล็อกอัดดาวลงไปหรือ เปล่าไอ้ฝั่งนี้ครับ
Dire's top tower is under
ตัวของ DMN เรียบร้อยเบดฟูรี่ผ่านผ่านเข้าไป RDC ครับ ดิซิมิเลตออกไปก่อนครับผมอาเบดและ RDC โดนบทเข้า ตายผม
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
เรียบร้อยปาเบียจัดการ RDC ด้านนี้อีเทอร์ครับที่ก๊อปปี้มาดึงเสร็จเคยไม่รอดผมเกมโถมของนั่นแซดบอยนี่มาหนักหน่วงกว่าฮะสามไอออฟเลนเนอร์นี่ต้องรอฟอสซาบอย่างเดียวครับ ไว้เซฟเพื่อนนะฮะ เฟียยังไม่ได้จ่ายนั่นตัวของออมิสแลดเลยครับ เก็บตังค์ซื้อแมนต้านะ อาร์ดีซีก็ฟูรี่ผมชิ้นต่อไปจะเป็น BKB ก่อนครับ ก่อนที่จะเป็นเดโซ รูนาเคนด้านล่างครับ แบทไรเดอร์วาร์ปลงคลิปไปแล้วถอยมาฮะไล่ล่าอาเบดหรือเปล่า
Radiant are scanning for enemies.
จะเห็นแบบไมดิซิมิเลตครับวงครับแอสตัลสเต็ปลงกันไป โผล่มายก ลูบิกยกไกลมีอีเทอร์เลนฮะ ก๊อปปี้มาต่อเป็นแอสตัลสเต็ปครับลิสแนนมาหนึ่งทีผมมีด้านโดของฝั่งออคิดนั่นเองฮะ ร่าเริงกันไปเอาเดินมาเจอคลิปผมมาเบสสวยจัดครับทามมิ่งไม่ดีเท่าไหร่แต่เขาพูดว่าผมวิ่งเร็วกันนี่ก็วางใยแมงมุมไล่ตามผมใส่นั่นฟอร์คอนเบสครับคลิปบอกว่าดีมากครับอาเบสสเปซแบบสุดๆสเปซแบบไม่หยุดครับผมสเปซแบบไม่หยุดแล้ว คูดาววะแป๊บ
Dire's top tower is under attack.
เดียวครับ 40 วินาทีครับของนันทออฟโพโตสคอร์จากคุณ วาร์ปนั่นเองแล้วนี่ครับเฟดโบชีเข้าไปดิซิเพลตครับต่ออีเทอร์ดีครับผมอาเบดโชจูมาสเตอร์จูสมาสเตอร์จูสมาสเตอร์ครับยังไงดีแอสเซลปาดตามหลังอาเบดตายจะได้ผมมาถึงหน้าบอกจัดลากสุดครับผม โอ้โห ลากสุดๆครับตอนนี้อาร์ดีซีบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยอิ่มอร่อยเลยฮะ BKB กำลังจะมาขอบคุณอา เบดกันเลย
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
ไอผ่านเปิดผ่านมาฮะ สวนด้วยไอชาร์ด ใส่เลนยาวต่อเปียไม่มีแยกล่าผมจังหวะเผลอครับตอนนี้เปียจะหลุดรอบไม่ได้ผมตัวขาดครึ่งไปครับ จังหวะเผลอผมโดนเซเลนนั่นเองครับยังไม่เมียนต้าเคลียร์หน้าตัวของฝั่งนี้ครับออคิดนะ จัดการฆ่าไปอีกน่าจะทำการครับผมนี่โอ้โหซื้อเกิดครับเปียครับจังหวะนี้อ้าวทางด้านแบทไรเดอร์ครับผมซื้อเกิดหรือเปล่าครับเสียหายหลายแสนครับผมทางด้านของฝั่งทีมแซดบอยฮะ
Fortification will work, Jax?
ขึ้นเป็นนั่นรอต้นออกฮะ
Going to like that middle tower.
อาซอเปิดมาผมดูอีกแล้วครับว่าจะมาตีบอลกับเพื่อนหรือเปล่าสโนว์บอลปาดเสน่ห์คิงไปมอเตอร์พันหน่อยยับต่อพีพีดีครับแตกไปอีกหนึ่งฮะ หยอดคอนไปที่ออกลงไปผมซื้อเกิดมาบลูบิกครับ ทางด้านแบทไรเดอร์เมื่อไงตอนนี้จับล็อกได้เปล่าแบทไรเดอร์ตายไปครับด้านของรูบิกก็ถอยฝ่าพีเคบีเปิดครับอีซี่ตีฟรีสปอร์ตครับโดนปวดใส่ด้านเปียเปียก็เป็นฟูรี่ถอยครับผมรอจังหวะที่ทางฝั่ง BKB หมดแต่นั่นคลิกผมบล็อกได้ดีครับด้วยไอชาผมตีขี้ไป1,000แตกไปฮะสโนว์บอลชนเข้าย้ำต่อบอลมันตีลงไปเซนบูครับผม ไม่มี BKB น่าจะยากครับเลยจับผมลงไว้แล้วก็เซตอัพคอนเมทีโอลงอีกแล้วผมมาพอดีเป๊ะเลยครับ3ไอหมู่ตายครับ15-15ผมคิดกับ3ไอเริ่มเดินเกมครับเปิดเกมเข้าใส่ครับ ให้นักเล่นเพื่อนตาม โลชานเป็นของด้านทีม EG หรือเปล่าครับฝั่งทีมแซดบอยนี่นอนยาวกันไปครับได้แบ็กนะเจอกันนอต บาดยังต่อไอ้ผ่านล็อกครับผมไม่ทันนะ พิกออฟนั่นลูบิกไปลูบิกได้แบ็กด้วย70วินาทีครับ อ้าว ลงไปแล้วถอยครับสามไอ ไล่คอนเมทิโอ อีเทอร์ดึงเข้าไปไต่เปล่าสเลนจะลงต่อใส่บลูมาเทอร์ บลูมาเทอร์ครับผมใส่ว่าอีพิตันวิ่งไปใส่ครับบลูมาเทอร์ตัวตายผมเจออาร์เบดครับออคินนั่นเอง BKB ไล่มา DNM เจอมีดสตันแล้วก็ตีต่อคริติคอลไม่ออกสักทีครับ DMN โยกหลบไปเจอคริติคอลดอกสุดท้ายครับตายไปฮะ
Tower is under
โดมิเนตี้ครับ RTC วอร์ทิ้งครับผมตียังไปใส่ PPD สตันใหญ่เปิดมาเรียบร้อย PPD ครับเก็บหมดครับ RTC บอกเก็บทีละตัว2ตัวเฟรมิงลาโซ่ครับผมโอ้โหแต่โดนสะท้อนหรือเปล่าจับล็อกกันไปกันมาสโนว์บอลชนเข้าไปมอเตอร์พันต่อยครับผมอันตีบอมลงยัดต่ออีกทีฮะทางด้านโอดีเอ็นเอ็มถอยครับอาเป็ดวิ่งเข้าใส่และไซเลนต่อที่ด้านโอของจากกิโลตายไปหรือเปล่าเองตีไม่ออกสักทีครับตีออกดีไหมไม่ออกผมตีจนตายแล้วกันนวดไปเรื่อยๆผมจะจับกลุ่มลงต่อสเนคิง GG ครับต่อกันในเกม3ของผม EG แล้วก็แซดบอย มาดีครับแซดบอยครับแต่ว่าฝั่ง EG ครับผมปรับเปลี่ยนการเติมเกมแล้วก็ การจัดครับผม เกมแก๊งครับทวงคืนกลับมาได้ฮะ EG ชนะไปในเกมนี้ 1-1 ครับพี่ชาย26-15 32 นาทีครับ 0-5 เลยครับ ผมว่าจังหวะที่จะปิดทางด้าน Void Spirit ในช่วง ตรงป้อม tier 2นี่ ผิดพลาดไปนิดนึงนะเพราะว่า ฝั่ง ทางด้านจากคีโร่ไปจ่ายไอ้ผาดสะดุดนะครับ ถ้าแบบโฮไว้หรือว่ารูบิกไม่ได้ยกแต่แรกนี่อาจจะตัด นะฮะ แล้วก็ได้ timing ในตรงนั้นมาสักหน่อยนะครับผมแต่พอพลาดปุ๊บครับผม ก็กลับกลายเป็นว่า ทำให้อาร์ดิซี่กลับมาได้ยาวๆแต่หลักๆคือการ space ของทางด้านอาเบดนะฮะ ที่ลากแบบไปจนแบบถึงหน้าบ่อเลยครับอาร์ดิซี่นี่ต้องขอบใจนะฮะ ขอบใจจากใจจริงครับผมนะฮะ